พี่น้องอันนี้เป็นคลิปตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้วเด้อของเกาหลี ได้มาย่างป่า ธรรมชาติบำบัดพี่น้อง ปวดหัวเครียดเซ็งก็มาย่างป่า อยู่หน้าบ้านก็มีป่า อยู่หลังบ้านก็มีเขา ผู้ใดมักปีนเขามักย่างป่าให้มาทางพี้เด้อพี่น้อง สิแนะนำเด้อ สดชื่นพี่น้องได้มาย่างปลดปล่อยคลายเครียด
ทางไปนี่ไป
ย่างไปย่างมาหลงป่าพี่น้อง ย่างหาเห็ด เห็ดก็มีพี่น้อง แต่ว่าบ่กล้าเก็บกล้ากินย้านมันเบื่อ ย้านเป็นเห็ดผีเบื่อบ่กล้ากิน บ่ ย้านมันบ่คือเห็ดบ้านเรา ย่างไปก็ย้านเสือย้านอิหยังไปพี่น้อง ย้านงูย้านเสือย้านไปทั่วทีปคือกัน บัดย่างไปย่างมาเห็นคนเกาหลีหลายหลายก็เลยเซาย้าน คนเกาหลีก็ย่างเต็มอยู่นำป่าเขาเจ้ามาออกกำลังกายย่างวนไปวนมาเป็นวงจักรพี่น้องเป็นวงอ้อมภูเขา มีเส้นทางให้เป็นร้อยร้อยทางเลย ย่างไปก็มีหม้องพักหม้องนั่งเล่น มีหม้องกินน้ำ มีห้องน้ำ ส่วนมากสิมี อั่น ต้นเกาลัดพี่น้อง หมากเกาลัดหลายหลายอยู่ในป่านี่ แต่ก็บ่ทันอาจุม่ากับซุม อั่น ผู้เฒ่าเขาเจ้ามาหาดอก เขาเจ้ามาหาเบิดเหลือแต่รอยเปลือกพี่น้อง ฮอดแต่บ่ได้กินนำเขาเจ้า ย่างผ่อนคลายธรรมชาติบำบัด สดชื่นอยู่พี่น้อง ผู้ใดอยากย่างเขาย่างป่า สอบถามได้เด้อ